สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆ มาคุยกัน เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่แบบไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ คือเรื่องของการเจอมัมมี่นกแก้วมาคอที่เม็กซิโกครับ อายุนี่แบบ สองพัน ปีเลยนะครับ
โห สองพัน ปีเลยเหรอคะ เก่าแก่มาก
ใช่ครับ เก่าแก่มาก แล้วก็เจอในพื้นที่ที่แบบห่างไกลด้วย ทางตอนเหนือของเม็กซิโกเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลเรื่องนี้กันนะครับ จากบทความของ National Geographic Thailand ดูว่า เอ๊ะ การค้นพบนี้มันเป็นมาอย่างไง แล้วมันน่าสนใจตรงไหนบ้าง
ค่ะ ก็นับว่าเป็นการค้นพบที่สำคัญนะคะ เพราะว่าวัตถุโบราณอายุขนาดนี้ สองพัน ปีเนี่ยหาได้ไม่ง่าย แล้วยิ่งเป็นมัมมี่ด้วย
ครับ แล้วเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ถ้ำอเวนดาโยสรัฐชิวาวา ตอนเหนือของเม็กซิโกเอ่อถ้าดูแผนที่ก็จะเห็นว่าอยู่ลึกจากชายแดนเท็กซัสไปทางใต้พอสมควรเลยประมาณ สามร้อย ไมล์
ค่ะ ไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เขาบอกว่าเจอโดยบังเอิญจริง ๆ ครับ แบบว่ากำลังก่อสร้างกันอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์
อ๋อเหรอคะ
ครับ คนงานกับรถตักดินเนี่ย ขุดๆไป อ้าว เจอเลย ไม่ได้มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ
โอ้โห บังเอิญจริง ๆ ด้วยนะคะ คือการค้นพบวัตถุอายุ สองพัน ปีเนี่ย ปกติก็เป็นเรื่องใหญ่ทางโบราณคดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความพิเศษของเคสนี้เลยคือมันเป็นมัมมี่นกแก้วมาคอนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ มันพิเศษยังไงเหรอครับ ตัวนกแก้วมาคอเนี่ย
คืออย่างนี้นะคะ ปกติแล้วนกแก้วมาคอเนี่ย เราจะนึกถึงนกในเขตร้อนชื้นใช่ไหมคะ แบบป่าฝนอะไรงี้
ใช่ครับ นึกภาพออกเลย
ค่ะ แต่การที่มัมมี่ของมันไปโผล่ที่เม็กซิโกตอนเหนือ ซึ่งเอ่อค่อนข้างแห้งแล้งกว่ากันเยอะเนี่ย มันเลยน่าสนใจมาก ในบทความต้นทางเขาก็มีพูดถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยนะคะ ซึ่งเอ่ออันนี้น่าคิดมากๆเลย
การแลกเปลี่ยนสินค้า หมายถึงยังไงครับ
ก็คือเป็นไปได้ว่าการปรากฏตัวของนกในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ อาจจะเชื่อมโยงกับเอ่อเครือข่ายการค้าขายหรือการติดต่อสัมพันธ์กันของผู้คนสมัยโบราณนะคะ
อ๋อ ครับครับ คือนกมันไม่ได้บินไปเอง แต่คนอาจจะนำพาไป
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรืออาจจะเป็นของขวัญของกำนัน หรือแม้กระทั่งมีคุณค่าเชิงสัญลักษณ์บางอย่างก็ได้ค่ะ คือมันบ่งบอกว่าสมัยนั้นเนี่ย เครือข่ายสังคมหรือการเดินทางมันอาจจะซับซ้อนแล้วก็กว้างไกลกว่าที่เราเคยเข้าใจกันก็ได้นะคะ
โห น่าสนใจมากเลยครับประเด็นนี้
ค่ะ แล้วอายุ สองพัน ปีของมันเนี่ยมันเหมือนกับเอ่อเปิดหน้าต่างบานเล็ก ๆ ให้เรามองย้อนกลับไปเห็นภาพสังคมสมัยนั้นได้ชัดขึ้นนิดนึงนะคะ
จริงด้วยครับไอ้เรื่องเครือข่ายการค้านี่มันมันเปิดมุมมองใหม่เลยนะครับ แล้วเอ่อในบทความเขามีบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวมัมมี่ไหมครับ เช่นว่าสภาพมันสมบูรณ์แค่ไหน หรือมีอะไรที่พอจะสนับสนุนแนวคิดเรื่องการค้าได้อีกบ้างครับ
อืม เท่าที่ดูในบทความนะคะ เขาไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเรื่องสภาพมัมมี่มากนักค่ะ แต่ว่าคือแค่การค้นพบซากนกแก้วมาคอในสถานที่นี้ แล้วก็เก่าแก่ถึง สองพัน ปีเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เอ่อทรงคุณค่ามากๆแล้วล่ะค่ะ ที่จะทำให้นักโบราณคดีต้องเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมกันยกใหญ่
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือแค่เจอเนี่ยก็เป็นเรื่องแล้วเนอะ ไม่ต้องรอรายละเอียดสภาพเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเค มาลองปะติดปะต่อเรื่องนี้กันดูนะครับ ก็น่าคิดจริงๆ ภาพคนงานก่อสร้างกับรถตักดินวันนั้น คงแบบตะลึงไปเลยเนาะ จู่ๆก็เจอประวัติศาสตร์ สองพัน ปีอยู่ตรงหน้าเลย
นั่นสิคะ คงงงน่าดูเลย
มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมันซ่อนอยู่รอบตัวเราจริงๆ บางทีก็อยู่ในที่ไม่คาดคิดเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้แหละค่ะ คือการค้นพบโดยบังเอิญที่ถ้ำอเวนดันโยสครั้งนี้ ที่นำไปสู่มัมมี่นกแก้วมาคอ สองพัน ปีตัวนี้ มันอาจจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องปฏิสัมพันธ์ การเดินทาง หรืออาจจะรวมถึงเส้นทางการค้าขายของผู้คนในทวีปอเมริกาเหนือยุคโบราณได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ครับครับ คือการค้นพบเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ บ่อยครั้งเลยที่มันนำไปสู่การปรับเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับอดีตครั้งใหญ่ได้เสมอ เป็นเรื่องที่แบบ ชวนติดตามจริงๆ ครับ ฟังแล้วก็อยากรู้ต่อเลย แล้วมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า นอกจากมัมมี่นกแก้วตัวนี้แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าถ้ำอเวนดานโยสหรือว่าพื้นที่รอบๆนั้น เอ่อมันอาจจะยังมีความลับอื่นซ่อนอยู่อีกไหม เกี่ยวกับวิถีชีวิต หรือความเชื่อ หรือการเดินทางของผู้คนเมื่อ สองพัน ปีก่อนที่แบบ ยังรอให้เราไปค้นพบในอนาคตอีกหรือเปล่า
นั่นนะสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คงต้องรอนักโบราณคดีเขาสำรวจเพิ่มเติมกันต่อไปนะคะ